เมื่อเริ่มจากเมื่อวันซืนเนี่ยผมได้ลงคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นเป็นรูปเงินที่อยู่ในลังนะฮะได้ดูกันเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นคลิปไวรัลติดกระแสจริงๆเลยนะฮะสวัสดีครับคุณคุณหลนแบ่งคุณหลนสวัสดีครับคุณหลนฮัลโหลคุณหลนสวัสดีครับคุณหลนได้ยินไหมฮะคุณฟอนสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแมวสวัสดีครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะฮะแล้วมีความรู้ในเรื่องของการถูกดูดเงินจากบัญชีเงินฝากเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้พูดคุยเป็นเสียงแต่จะให้พิมพ์เข้ามาเพื่อมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับมันสืบเนื่องมาจากว่าพี่สุทัศน์เนี่ยลงคลิปที่มีรูปเงินในในลังเห็นไหมฮะเป็นล้านๆเลยแล้วก็มีเสียงพูดของคุณภาคภูมินะครับในช่องของสามสิบสองเป็นช่องของทีวีไทยรัฐที่มีคุณภาคภูมิแล้วก็คุณคุณเอกภพถ้าจำไม่ผิดนะเป็นเงินอยู่ในลังเยอะๆเลยเป็นเงินอยู่ในลังแล้วก็มี follow เข้ามาซึ่งผมเองก็ไม่นึกว่าโอ้โหมีการ follow เข้ามาเยอะขนาดนี้เชียวหรือนะฮะเพียงแต่จะย้อนอดีตให้ดูกันว่าเงินเงินที่เราฝากบัญชีไปเนี่ยกับธนาคารหลายๆธนาคารเนี่ยแล้วถูกพวกแฮกเกอร์ดูดไปเนี่ยนำตรงนั้นออกไปเขาออกมาได้ไปได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวมาพูดคุยกันตรงนี้นะครับมีใครเข้ามาแล้วสวัสดีครับ